การคัดแยกขยะเปียกที่ต้นทางคือทางออกเดียวครับ ขยะเปียกที่มีก๊าซมีเทนไปผลิตเป็นเชื้อเพลิง หรือแปรรูปไปเป็นปุ๋ยให้แก่ชุมชนได้ด้วยครับจำเป็นต้องมีมาตรการการเก็บขยะแบ่งตามประเภทขยะในแต่ละวัน เพื่อให้ประชาชนสะดวกต่อการคัดแยกขยะต่อไปครับ เรียนท่านประธานที่เคารพผมทวิวงศ์โตทวิวงศ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคก้าวไกลจากชาวอยุธยาและบางบาลครับ เรื่องแรกครับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีชาวอยุธยามากมายครับร้องเรียนว่าเคยเกิดอุบัติเหตุจากการลื่นน้ำขยะครับในเมืองอยุธยาปัจจุบันครับต้องพบกับกลิ่นเหม็นและจุดทิ้งขยะที่สกปรกอย่างมากครับพร้อมด้วยน้ำขยะที่นองอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานานครับส่งผลต่อทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพกายของชาวเมืองอยุธยาครับมิหนำซ้ำเรายังเป็นเมืองท่องเที่ยวครับมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อาจจะเห็นเมืองที่เหม็นและสกปรกแบบนี้อาจจะไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ครับจึงขอฝากท่านประธานผ่านไปถึงกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานท้องถิ่นครับได้เร่งแก้ปัญหาโดยมีข้อเสนออย่างดังนี้ครับ เราจำเป็นต้องมีมาตรการอย่างจริงจังครับโดยเฉพาะกับการจัดการขยะเปียกซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดน้ำขยะรั่วจากรถขยะครับ ในระยะแรกครับขณะนี้มหาดไทยได้มีนโยบายธนาคารขยะครับจึงขอให้ได้พิจารณาการทำธนาคารขยะเปียกในชุมชนที่จะต้องประกอบไปด้วยจุดคัดแยกขยะ ตามประเภทต่างๆในชุมชนครับและจำเป็นต้องใช้รถขยะที่แบ่งสีไว้แล้วให้ถูกต้องตามประเภทขยะด้วยครับ ในระยะยาวครับประการที่หนึ่งครับการคัดแยกขยะเปียกที่ต้นทางคือทางออกเดียวครับแถมเรายังสามารถนำเอาขยะเปียกที่มีก๊าซมีเทนไปผลิตเป็นเชื้อเพลิงหรือแปรรูปไปเป็นปุ๋ยให้แก่ชุมชนได้ด้วยครับประการที่สองครับจำเป็นต้องมีมาตรการการเก็บขยะแบ่งตามประเภทขยะในแต่ละวันครับเพื่อให้ประชาชนสะดวกต่อการคัดแยกขยะต่อไปครับประการที่สามครับมหาดไทยควรพิจารณาการผลิตหรือผลักดันถุงขยะแยกสีตามประเภทขยะครับซึ่งจะสร้างเศรษฐกิจเข้าสู่ท้องถิ่นเพื่อต่อยอดการจัดการขยะในเมืองต่อไปครับเรื่องถัดมาครับผมปรึกษาเรื่องนี้เป็นรอบที่สามแล้วครับในขณะนี้มีอากาศร้อนอย่างมากครับทำให้บ่อขยะบางบานตำบลมหาพามอำเภอบางบานมีโอกาสเกิดเพลิงไหม้สูงมากครับซึ่งเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้วก็เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับอีกทั้งมีกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นจากบ่อขยะแพร่กษาเมื่อวันก่อนแล้วด้วยแต่ที่บ่อขยะบางบานครับยังขาดท่อลำเลียงก๊าซมีเทนและเครื่องกำจัดก๊าซมีเทนครับซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ครับผมจึงขอเตือนภัยด้วยความห่วงใยถึงมหาดไทยครับให้ได้เร่งแก้ปัญหาจัดสรรงบประมาณเพื่อติดตั้งระบบครับนอกจากเรื่องกลิ่นแล้วคือเรื่องของมลพิษที่เกิดจากไฟไหม้บ่อขยะที่จะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ